เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมพิจารณ์ ชวพัฒนวงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการ ท่านประธานครับผมได้สงวนความเห็นขอ นะครับ ปรับลดงบประมาณมาตรา 8 กระทรวงกลาโหมลง 11,552 ล้านบาทโดยผมมีข้อสังเกตหลักๆอยู่ 2 ประการครับท่านประธานประการที่1นะครับคือความจำเป็นในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์และประการที่2การปรับลดงบประมาณนะครับ จากเอกสารนะครับที่กองทัพบกนะครับได้ชี้แจงในชั้นอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์นะครับก็พบว่ามี 5 โครงการนะครับที่ทางกองทัพบกขอซื้ออาวุธซึ่งจะเป็นการผูกพันงบประมาณเริ่มต้นในปี 2564 จาก 5 โครงการนั้นผมพบว่ามี 3 โครงการครับที่ควรจะสามารถตัดงบประมาณออกไปได้ก่อนแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็สามารถที่จะตัดโครงการได้เพียง1โครงการเท่านั้นคือการจัดหายานเกราะระยะที่ 4 ทีนี้เรามาดูกันครับท่านประธานขอสไลด์ด้วยนะครับว่าอีก2โครงการที่ไม่ได้ปรับลดหน้าต่อไปครับที่ไม่ได้ปรับลดนั้นคือโครงการอะไร การจัดหายานเกราะ8ล้อนะครับสไตรเกอร์ ต้องเรียนว่าในปีงบประมาณ 64 นั้นเป็นการจัดซื้อระยะที่3นะครับจำนวน 10 คันผูกพัน 3 ปีงบประมาณ 900 ล้านบาท ยานเกราะสไตรเกอร์นี้มีการซื้อมาแล้ว 2 ระยะครับระยะที่1นะครับผูกพันงบประมาณ 62 ถึง 64 47 คันใช้งบประมาณ 3,710 ล้านบาทโดยกองทัพสหรัฐนะครับสนับสนุนมาให้อีก 23 คันรวมแล้วนะครับเป็น 70 คัน ในปีงบประมาณ 2563 นะครับมีจัดซื้ออีก 50 คันนะครับงบประมาณผูกพัน 3 ปี 4,515 ล้านบาทพูดได้ง่ายครับว่าถ้าเป็นไปตามนี้นะครับเป็นไปตามแผนนี้ปีนี้กองทัพจะได้รับรถสไตรเกอร์นะครับยานเกราะสไตรเกอร์ 70 คันปีหน้าได้รับอีก 50 คันรวมแล้วภายในปี 2565 120 คันครับท่านประธานคำถามคือว่าจะจัดซื้อในปี 2564 อีก 10 คันนะครับ3 ปี 900 ล้านบาทนี้ เลื่อนออกไปก่อนได้หรือไม่ นะครับ 900 ล้านบาทที่ใช้ 3 ปีนี้ ถ้าไม่ซื้อเนี่ยนะครับ จะกินไม่ได้นอนไม่หลับอย่างครับท่านประธานได้รับมาแล้ว 120 คันแต่ 10 คันรอไม่ได้โครงการต่อไปครับสะพานยุทธวิธีนะครับยุทโธปกรณ์นี้นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับที่จะสร้างเป็นสะพานในกรณีที่ถนนขาดหรือสะพานขาด ผมก็ได้นะครับชี้แจงนะครับต่อเพื่อนอนุกรรมาธิการนะครับที่อยู่ในกรรมาธิการครุภัณฑ์เนี่ยนะครับว่าเราน่าจะสามารถปรับลดงบประมาณออกไปได้เนื่องจากว่าสภายุทธวิธีนี้มีการจัดหาในปี 2563 และยังไม่มีการเบิกจ่ายซึ่งเป็นไปได้ที่จะล่าช้า ทางหน่วยงานนะครับก็ทำท่าครับว่าจะยอมนะครับตัดลดงบประมาณในส่วนนี้ออกไปแต่เมื่อมีเพื่อนอนุกรรมาธิการได้กรุณาถามครับว่าเหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องจัดหาสะพานยุทธวิธีนี้คืออะไรทางหน่วยงานชี้แจงครับว่า เป็นไปครับเพื่อช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชน เรียกได้ว่าเอาพี่น้องประชาชน เนี่ยมาเป็นตัวประกันทันทีครับท่านประธานโดยบอกเลยครับว่าจะใช้เพื่อบรรเทานะครับสาธารณภัย ที่จะทำให้เกิดสะพานขาดหรือถนนขาดสุดท้ายแล้วไม่ได้ตัดกลับผมก็เลยไปดูครับท่านประธานว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยภายใต้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีซื้อหรือไม่ปรากฏว่ามีซื้อสะพานถอดประกอบครับเขาเรียกว่า Bailey Bridge แต่ราคาถูกกว่ากองทัพ6เท่าครับท่านประธาน ถูกกว่ากองทัพ6เท่าเพราะอะไรครับประสิทธิภาพก็ต้องยอมรับว่าด้อยกว่าสะพานถอดประกอบต้องใช้เวลานะครับในการประกอบเนี่ยนะครับ2วันกว่าจะเสร็จในขณะที่สะพานยุทธวิธีของกองทัพนั้น1ชั่วโมงเสร็จแต่คำถามสำคัญนะครับที่อยากจะเรียนต่อท่านประธานผ่านไปยังกรรมาธิการเสียงข้างมากครับว่าตกลงแล้วเนี่ยหน้าที่ในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเป็นของใครครับเป็นของกองทัพบกหรือเป็นของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทำไมนะครับการจัดซื้อ ครุภัณฑ์เพื่อเหตุผลเพื่อการใช้งานเดียวกันเนี่ยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลับได้งบประมาณที่น้อยกว่าคือ 248.3 ล้านบาทในปี 2564 แต่กองทัพนะครับใช้ 320 ล้านบาทนั่นแปลว่าอะไรครับพี่น้องประชาชนทางบ้านฟังนะครับต่อไปนี้ถ้ากองทัพบกนะครับไปช่วยท่านนะครับแก้ไขปัญหาสะพานขาด ถนนขาดด้วยสะพานยุทธวิธีผมเรียนนะครับว่าท่านจะรู้สึกขอบคุณรู้สึกซาบซึ้งต่อกองทัพบกได้ไม่มากไปกว่าที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทำให้ท่านเพราะนี่ถือเป็นภารกิจนี่ถือเป็นงบประมาณที่กองทัพได้รับไปขอสไลด์ถัดไปครับ ต่อไปนะครับการจัดซื้ออาวุธนะครับขอสไลด์ถัดไปครับการจัดซื้ออาวุธนะครับยังมีอีกประเด็นนะครับคือเครื่องบินทั่วไปครับอันนี้เป็นงบประมาณที่ผูกพันในปี 2563 นะครับแล้วก็ จัดซื้อไปแล้วนะครับก็ต้องเรียนว่าจากเรื่องนี้บอกอะไรผมครับข้อที่1ครับการแสดงเอกสารของกองทัพบกต้องแก้ไขและปรับปรุงให้เหมือนกองทัพอากาศครับในปีงบประมาณนี้กองทัพอากาศนะครับแสดงเอกสารที่เรียกว่าสมุดปกขาวหรือ white paper นะครับสมุดปกขาวเล่มนี้นะครับให้รายละเอียดนะครับของโครงการในการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ครับไม่ว่าจะเป็นเหตุผลความจำเป็นวัตถุประสงค์ระยะเวลาความต้องการงบประมาณที่จะใช้และผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นพร้อมกับแผนที่จะซื้อในระยะเวลา 10 ปีกองทัพบกกองทัพเรือได้ยินนะครับปีหน้าแก้ไขเอาแบบนี้นะครับท่านประธานทีนี้ปัญหามันคืออะไรครับเมื่อเอกสารชี้แจงไม่ชัดเจนระบุว่าเป็นเครื่องบินทั่วไป ก็มาเปิดเผยครับเมื่อจัดซื้อจริงประกาศแผนจัดซื้อจัดจ้างปรากฏว่าเป็นเครื่องบิน VIP ครับท่านประธานที่เรียก VIP เพราะกองทัพสหรัฐใช้เครื่องบินตัวนี้แล้ว categorize เอาไว้ว่าเป็น VIP ครับ เครื่องบิน VIP ตัวนี้นะครับถามในชั้นกรรมาธิการครับต่อกองทัพว่าวัตถุประสงค์เอาไว้เพื่ออะไรท่านตอบว่าเอาไว้เคลื่อนย้ายกำลังพลเรียนว่านั่งได้19คนนะท่านประธาน ต้นทุนนะครับต่อชั่วโมงของเครื่องบินที่ผมไปสืบค้นมานะครับรวมนะครับค่าน้ำมันและค่าบำรุงรักษาและได้ต่อชั่วโมงบินเนี่ยคือ 150,000 บาทแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้ากองทัพจำเป็นต้องใช้นะครับเดินทางไปเชียงใหม่เอาว่าไปกลับเนี่ย2 ชั่วโมงนะครับนั่งกันไปสัก10คน ค่าโดยสารออกมาคนละ 30,000 บาทครับท่านประธาน แพงกว่าเครื่องบินพาณิชย์8 เท่า ภารกิจมันเป็นภารกิจอะไรครับจำเป็นที่เราเนี่ยจะยอมเสียงบประมาณโดยไม่จำเป็นมากมายขนาดนี้แหละครับขอสไลด์ถัดไปครับ ทีนี้มาดูการตัดงบประมาณปีนี้ครับของกระทรวงกลาโหมนะครับขอสไลด์ถัดไปครับสื่อนะครับได้เผยแพร่นะครับว่ากระทรวงกลาโหมนั้นมีการตัดงบประมาณนะครับสูงที่สุดนะครับ 7,788 ล้านบาทนี่คือถ้าเราดูที่เม็ดเงินขอสไลด์ถัดไปครับแต่ถ้าเราดูนะครับในเชิงของสัดส่วนปรากฏว่าไม่ใช่ครับสัดส่วนเนี่ยที่ตัดเยอะที่สุดคือกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ 13.5% นะครับในขณะที่กระทรวงกลาโหมนั้นอยู่อันดับที่ 4 ทีนี้ 7,788 ล้านบาทที่ตัดไปเอาเข้าจริงเนี่ยตัดไปจริงๆเนี่ยเพียง 1,200 กว่าล้านครับอีก 6,500 ล้านเป็นการเลื่อนออกไปในปีงบประมาณหน้าแน่นอนครับเรือดำน้ำ 3,925 ล้านบาทอยู่ในนี้นะครับนั่นแปลว่าใน 6,500 กว่าล้านบาทปีงบประมาณหน้าเราก็จะต้องมาดูกันนะครับท่านประธานว่าความจำเป็นหรือการเบิกจ่ายนั้นเป็นอย่างไรและผมเรียนครับว่าจริงอยู่แม้ว่าเป็นแค่การปรับเลื่อนงวดจ่ายออกไปแต่เรื่องนี้สำคัญมากนะครับประธานถ้าหน่วยงานไม่สามารถที่จะเบิกจ่ายงบผูกพันโดยเฉพาะการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์หรือการใช้งบประมาณใดๆก็ตามของกระทรวงกลาโหมเนี่ยจำเป็นต้องเลื่อนออกไปก่อนเพราะถ้าไม่เลื่อนจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขอสไลด์ถัดไปครับท่านประธานครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ การโอนย้ายงบประมาณแบบนี้สตง.ช่วยมาดูหน่อยครับ โครงการจัดหายานเกราะโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับเรียกสั้นๆรหัสทร110โครงการนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับผูกพันงบประมาณในปี 2563 แต่เรียนนะครับท่านประธานครับผมเรียนว่า โครงการทร110ไม่ปรากฏในเอกสารงบประมาณปี 2563 เลยขาวคาดแดงไม่มีเอกสารชี้แจงไม่มีแล้วมายังไงครับไล่ไทม์ไลน์ครับ 11 มิถุนายน 2563 นะครับ กองทัพเรือประกาศแผนจัดซื้อจัดจ้าง 19 มิถุนายนนะครับผ่านกันนะครับไม่ถึง 8 วัน แก้ไขปรับปรุงแผนจัดซื้อจัดจ้างนั้นจากเดิมที่บอกว่าจะจัดหายานเกราะโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกระยะที่1นะครับจำนวน3คันโดยแบบเฉพาะเจาะจงก็ตัดคำว่าจำนวน3คำและแบบเฉพาะเจาะจงออกไปครับท่านประธานเสร็จแล้วมา 25 มิถุนายน 2563 นะครับก็มีการประกาศราคากลางโดยเป็นการสืบราคาจากผู้ผลิตโดยตรงว่าอยู่ที่ 405 ล้านบาทเสร็จแล้วมา10 กรกฎาคมครับเป็นวันที่ให้มีการยื่นซองตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาแล้วเปิดซองตั้งแต่ 16 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน ประเด็นมาอยู่ตรงนี้ท่านประธานครับว่าตั้งแต่ 11 มิถุนาถึง 10 กรกฎาคมเนี่ยกองทัพเรือไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณสำหรับทร110แต่อย่างใดครับ แล้วทำได้ยังไงครับสตง.ช่วยมาดูหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะปาเข้าไปเอาวันที่ 11 สิงหาคมครับถึงจะมีหนังสือจากนะครับสำนักงานงบประมาณที่อนุมัติให้มีการโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณนะครับจากรหัสทร120ทร120คืออะไรครับท่านประธานทร120นั้นคือค่าใช้จ่ายนะครับในการสนับสนุนกำลังพลซึ่งงบประมาณทั้งสิ้น 4,050 ล้านบาทเอาส่วนหนึ่งจากโครงการนี้แหละครับโอนย้ายไปเป็นทร110เพื่อจัดซื้อนะครับ รถสะเทินน้ำสะเทินบก ท่านประธานครับต่อประเด็นนี้นะครับผมก็ต้องเรียนท่านประธานครับว่ากองทัพเรือเนี่ยดำเนินโครงการผิดระเบียบหรือไม่ผมคิดว่าสตง.ต้องตรวจสอบครับว่าหน่วยงานนี้ทำได้อย่างไรทั้งที่ยังไม่ได้รับงบประมาณแต่กลับไปดำเนินการกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างจนถึงขั้นได้เปิดซองราคาแล้ว ตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะเจ้ากระทรวงรู้เห็นเป็นใจนะครับให้กองทัพเรือกระทำแบบนี้หรือไม่ผมเชื่อว่าท่านประธานว่าภายใต้รัฐบาลนี้ไม่มีหน่วยงานใดหรือกระทรวงใดนะครับที่จะทำพฤติกรรมแบบนี้นอกจากนั้นครับท่านประธานครับ นี่คือการใช้งบประมาณในโครงการที่ไม่ได้รับการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎร นี่คือการใช้งบประมาณที่ไม่ได้ผ่านกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณ เรานะครับผู้แทนราษฎรไม่ได้พิจารณาเลยนะครับว่าความเหมาะสมของโครงการนี้เป็นอย่างไรควรจัดซื้อหรือไม่ นะครับที่เป็นพฤติกรรมครับที่กองทัพ หมกเม็ดนะครับงุบงิบ มองข้ามหัวประชาชนมองข้ามหัวผู้แทนประชาชนครับแต่นั้นท่านประธานครับผมจึงขอเสนอนะครับปรับลดงบประมาณของกระทรวงกลาโหมเพิ่มอีกนะครับเราตัดไปแล้ว 7,788 ล้านบาทขอตัดเพิ่มอีก 3,764.2 ล้านบาทนะครับโดยต่อจากผมจะมีเพื่อนกรรมาธิการและก็เพื่อนสสนะครับของพรรคก้าวไกลที่มาจะอภิปรายเหตุผลเพื่อสนับสนุนนะครับการตัดงบประมาณในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับได้อนุโลมให้เวลาเกินไป4 นาทีกว่านะครับอนุโลมให้เห็นว่าต่อเนื่องครับ